เจอสวิตช์แบบนี้ใช้กันบ่อยมากๆเลยครับนักเรียนครับเพราะเราเจอบ่อยๆแล้วก็ถามว่าเอามาจากไหนบางทีเอามาจากในโปรแกรมก็มีครับถ้าไม่มีก็เรามาสร้างขึ้นเองเลยครับสวิตช์ตัวนี้ครับกดทีหนึ่งปล่อยทีหนึ่งก็ดับนะครับมีทั้งสี่ขาและก็สองขาไอ้ทีนี้เราจะมาสร้างเลยนะครับ จะได้หาใช้งานง่ายๆหน่อยครับก็คือกดทีหนึ่งติดกดทีหนึ่งดับนะครับหกคูณหกคูณห้ามิลลิมิลลิเมตรนะครับมีขาหมดสองขาก็คือตัวมันคือแบบนี้ครับ เห็นตรงนี้ไหมที่เอามาไว้ชี้นี่ครับกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยก็คือจัตุรัสของมันก็คือกว้างยาวหกมิลครับส่วนขาสองขามันดูข้างล่างนะครับ พี ซี บี แล้วเนี่ยแผ่นอ่า pattern เนี่ยมันจะห่างกันอยู่ที่ห้ามิลลิเมตรนะครับขาหนึ่งถึงขาสองนะประมาณนี้นะครับไปลุยได้เลยครับมาที่โปรแกรมครับเหมือนเดิมว่าไฟ new และก็เลือก Symbol ครับหลังจากนั้นให้ไปตั้งชื่อให้มันนะครับผมตั้งชื่อตามที่ผมเอามาจากตัวนี้นะครับก็คือ push button นี่เลยครับ switch แบบนี้นะเซฟก่อน switch แล้วก็เซฟไปเลยปุ๊บเสร็จนะครับเราก็ไปดูรูปร่างหน้าตาของสัญลักษณ์ของสวิตช์หรือว่า symbol นะครับรูปร่างหน้าตามันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะอ่ะสวิตช์ของมันจะเป็นลักษณะนี้อ่าแต่มีแค่สองขานะเพราะฉะนั้นผมจะสร้างเฉพาะอะไรครับสองขาอันนี้ตัวนี้มีสี่ขาสร้างเฉพาะสองขาพอนะครับผมก็ไปที่ตรงนี้ต่อนะครับและก็เอาขาหนึ่งมาวางเลยขาหนึ่งและก็ขาสองผมวางเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนไปเลือกเลือกทั้งสองขาตัวนี้และก็ไม่ก็ครอบเป็นสีแดงนี้นะครับเลือกฝั่งอะไรครับ Object Property ตรงนี้ที่มันเขียนว่า Display Name ตัวนี้ครับ Yes ตอบ No ไปโอเคครับเราต้องการขาอย่างเดียวเราไม่ต้องการคำข้างในนะครับผมขยับมานิดนึงเป็นเป็นหนึ่งหลังจากนั้นให้ไปตั้งค่า grid grid size ตัวนี้เป็นสักห้า snap size เป็นห้าแบบนี้อ่ะ grid size เป็นห้า snap size เป็นหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆวาดมันให้มันดูดีสวยงามนะครับอ่ะผมก็เอากล่องสี่เหลี่ยมมาเรียบร้อยครับเอากล่องสี่เหลี่ยมลงมาตรงนี้หลังจากนั้นผมก็ไปเทสีจาก fill เป็นสีน้ำตาลให้มันเลยปุ๊บให้เรียบร้อยนะครับลายก็ขอเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันจะได้เหมือนเหมือนกันแล้วก็เอามาอีกรูปหนึ่งเพื่อวาดจุดกดของมันนะครับ อ่ะผมได้จุดกดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เทสีเป็นสีน้ำตาลเหมือนกัน แล้วก็สีน้ำตาลมาวางไว้ อ่ะขยับลงมาล่างนิดนึงได้เรียบร้อยครับ แล้วก็เอาวงกลมมา เปลี่ยนวงกลมเป็นสีน้ำตาลด้วยครับ วงกลมมาคือสัญลักษณ์ของตัวสวิตช์นี่แหละครับ ผมขอเปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ Ctrl C Ctrl V กัน ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมได้สวิตช์เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เซฟ หลังจากนั้นลองไป test ใช้ดูซิว่ามันมีหรือเปล่านะครับ ผมก็ search ตัวนี้เลยครับ แล้วก็เลือก Workspace ตรงนี้ครับ ผมก็สอง pin ไปก่อนนะครับ นี่ Enter เข้าไป มีไหม มีครับสอง pin เนี่ยครับสองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ผมก็คลิกเข้ามาเลยครับ นี่ตัวสร้างเมื่อกี้ เนี่ยลองคลิกเข้ามาวางสิครับ อืม ได้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหาครับ ได้มาละ ขายาวไปหน่อยใช่ไหม เราก็สามารถไปเปลี่ยนขาได้ครับ ผมก็กลับไปตรง อ่า Symbol ตรงนี้ครับ คลิกครั้งที่หนึ่ง ขอไปดู test กันนะ โอเคไหม ปุ่มอาจจะเล็กไปนิดนึง ถ้ามันใหญ่กว่านิดนึงก็ได้ ผมก็ขยายให้มันใหญ่กว่านิดนึง โอเคครับ พอได้ใหญ่ละ ก็ลบนี้ไป แล้วก็ Ctrl C Ctrl V เอาอันนี้มาใส่ก็แล้วกัน ใส่ก่อนแล้วก็ขยับนะครับ โอเคได้ละ ผมก็จัดการปลดขาสองตัวนี้นะครับ คลิกขาหนึ่ง Ctrl ค้างไว้ขาสอง แล้วก็ไปเลือกคำว่า length ตัวนี้ครับ จากยี่สิบขอเป็นสักสิบสี่ปุ๊บเนี่ยขามันจะสั้นลงครับ ก็จัดการเข้ามาซะ ก็ดึงมันเข้ามาซะ แบบนี้รูปนี้มันอาจจะยาวไปหน่อยใช่ไหม ผมก็ขยับเข้ามานิดนึง อันนี้ก็ขยับเข้ามานิดนึง นี่ขยับเข้ามาน่าจะโอเคแล้วครับ หลังจากนั้นก็เซฟดูนะครับ แล้วลองกลับไปเอามาใช้งานที่หนึ่งเป็นยังไงครับ ตัวนี้เลยนะครับ ผมไปเลือก test นะครับ แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยปุ๊บ เห็นไหมครับ ได้เรียบร้อยแล้ว สวยงามอลังการเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสวิตช์ผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว หน้านี้ผมไว้ที่นี่กันนะครับ แล้วก็เซฟแสดงเราสร้างตัว Symbol หรือตัวสัญลักษณ์ของทางสวิตช์ได้เรียบร้อยแล้ว คลิปต่อไปเราก็จะมาสร้างตัวอะไรครับ Footprint ขึ้นมารองรับกับตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับ